นะขอจัดของขวัญก่อนนะครับ อาจารย์คะขอถ่ายรูปพระปัจเจกพุทธเจ้าอ๋อผมมีจำหน่ายอยู่แล้วรูปพระปัจเจกพุทธเจ้า ผมจำหน่ายอยู่แล้วครับรูปรูปเหล่านี้ผมจำหน่ายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมีอยู่เยอะแยะเลยมีหลายแบบด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้า มีมีจำหน่ายครับจะมาในข้อความมาถามได้เดี๋ยวผมก็ไอ้นี่จำหน่ายให้ พระปัจเจกพุทธเจ้ามีแบบอยู่ในป่า มีสมเด็จพุทธเจ้าแบบไอ้นี่พระปัจเจกพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม แล้วก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าแบบแบบแบบตามบ้านทั่วไป มีอยู่เยอะแยะเลยองค์ธนเศรษฐาปัจเจกพระพุทธเจ้า นะอืม ก็เข้ามาในข้อความได้ถ้าจะบูชานะผมผมทำเป็นรูปจำหน่ายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วรูปอ่ะอืม นะเข้ามาในข้อความได้ที่บ้านเขียว เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะถ้าจะแบบบูชาเอาไปผมก็มีเพราะว่าผมทำไว้จำหน่ายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วรูปพระปัจเจกพุทธเจ้านะเจ้าของคาถาเงินล้านอ่ะนะอืม อืม เขาบางคนเขาก็มองว่ารูปไม่มีไม่มีลมหายใจบางคนเขาก็มองว่ารูปเป็นเพียงสิ่งอุปโลกแต่ผมบอกให้ว่ารูปเนี่ย มีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะรูปหล่อรูปอะไรที่เป็นรูปพระเนี่ยจิตวิญญาณสามารถเคลื่อนเข้าออกได้นะครับนะ รูปถ้าตราบใดยังดังดังลงรูปลักษณ์เป็นเป็นเป็นลักษณะขึ้นมาได้นี่ก็แปลว่ามีมีจิตวิญญาณสามารถเคลื่อนได้ถ้าใครแบบว่ายังกำลังใจประโยชน์เนี่ย ในการสวดคาถาเงินล้านอ่ะ สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรนะก็ถ้าใครบูชาก็มีมีลูกแก้วพระปัจเจกพุทธเจ้าจำหน่ายด้วยนะ นะแถมให้เลยถ้าใครบูชารูปนะก็มีมีมีลูกแก้วพระปัจเจกพุทธเจ้างานฉลองอะไรนะพระปัจเจกพุทธเจ้าสี่สิบกิโลผมก็ไปทำการพุทธาภิเษกไว้ที่วัดเขาวงธรรมนารายณ์ดินแดนพระปัจเจกพุทธเจ้า นะ สำหรับคนที่ชอบสวดมนต์นะพระคาถาเงินล้านโดยตรงองค์ธนเศรษฐะพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะธนเศรษฐะ พระปัจเจกพุทธเจ้า